นี่ป้าถอนป้าถอนมาดูป้าถอนป้าถอนตำซิ่งนะฮะตำแหลกป้าถอนตำแหลกนะฮะ
อะไรยอมออกมาเลยบอก
เดี๋ยวจำลองตำซิ่ง เอาคนเนี้ยเหรอ เหมือนในทีวีเหรอ เอาแสดงว่าตรงปกอยู่ อ๋อตรงปกนะ ไม่ใช่นี่ตัวจริงนะ อ๋อ นี่ครับ น่ากินมากเลยแกตำ
น่ากินเถอะนะเฮ้ยแซ่บเถอะนะ
เออปลาร้าอร่อยนัวเมื่อกี้ผมกินหมดจานเลย
กะปิอย่างนึงเส้นมะฮุ่งเพื่อนน้อยโพด
ฮะ
เส้นมะฮุ่งน้อยเอ็ดใหญ่ๆคุณอีกเออ
หืมแค่นี้แหละ
ยายมัน เล็กพูดหนูมันน้อยค่ะ
อันนี้มัน มันลุกได้เจ้าแบบนี้เอ็ดพะลือพะลี่ฮะลูก
พกน้อย
บอยาย
ฮะ
ยี่สิบบาท
เออยันเจ้าลุก
มันรู้ มันบรูปแล้วมันโพนอยู่
โพนอยู่เอาตายเน่าเอ้ย เออกายกูเอ้ยมันอยู่ใกล้กูเลยเที่ยวเสียละเฮาหมักไปหมักมาเฮ้ยเฮาอยากไปเบิ่งเฮาผักแล้วล่ะเฮาได้มานะนี่
อ๋อใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงก็ยี่สิบกินนี่ก็ยี่สิบ
ค่ะ
อ๋อ
ขายดีเวลาทุกนั่นน่ะบ่ได้ขาย
แมนบ่ยายเขาไม่ได้ขายบ่
อือ เออบ่ได้ขายเขาบอก
เมื่อวานเขาได้ตั้งหกร้อย
บ่หาเขาขายเขาขายยามใด
ขายส้มตำได้หกร้อยเหรอ
อืม
เขา พวกหนูได้มันหลายอันไงพวกหนูอะ
โอ้ แล้วโคกละยี่สิบเมื่อไหรจะได้
อันนี้ก็ของ FC เอามาให้แต่ยายทั้งหมักพริกทั้งปลาแดกทั้งอีหยังหนนะเขาก็เฮ็ดไปเนาะ
เออ เออ อยู่ในช่วงเฮือนน้อยลุงพล
ค่ะ
ตำกินตำกินกัน
กระตากระใส่กันไปหนนะยาย ค่ะ แค่หมูก็มีด้วยค่ะเด้อนี่สิบบาท เอาแค่หมูน้ำบะ
สี่สิบบาทนั่นเสร็จแล้วได้แล้วสี่สิบ
ขอบคุณค่ะไปกระแวะเด้อเขากินข้าวอยู่เฮือนนั่นแหละ รถนักข่าวจอดอยู่ ค่ะ
เดี๋ยวไปบ้านแม่ชม
ไปไปไปชมพู่ก็อยู่หันก็เลี้ยวขวาขึ้นไปค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณหลาย
พูดไปก็จะเด้อไปไรล่ะเดี๋ยวมาหน้านี่ก่อนเฮ้ยอันนี้ยังบ่พอคู่เอ้ย
ตามอีกไหมตามอีกไหม
ๆยังค่ะ
ยังนะ
แรก
และนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่คนเยอะไหมดูก่อน โอ้โห นี่ฮะ ยิ่ง ยิ่งสายยิ่งคนยิ่งมาเยอะนะฮะหน้าบ้านลุงพลนะครับอืมคนซื้อหน่อมงหน่อไม้กลับบ้านดู นี่ ซื้อหน่อมงหน่อไม้กัน นี่โอ้หน่อไม้เยอะ ไปดูหน่อไม้ดีกว่า นี่ครับ
หน่อไม้
หน่อไม้ครับ
หน่อไม้กับกล้วยค่ะ
จ้า นี่ มีของขายนะฮะ ของฝาก อันนี้อะไรละเคาะมะมะคอมะคอมะคอเปรี้ยว นี่มะคอเปรี้ยว หน่อไม้โอ้ยตรงนี้หน่อไม้เยอะ หน่อไม้เยอะมาก
เก้าบาทค่ะ
มีพริก มีลิ้นฟ้าด้วยนี่ของบ้านๆของป่า ของบ้านๆของป่านะ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะโอ้ปลอดสารพิษ
กี่ถุงเนี่ยคะ
นี่ ขายกันตรงนี้เลย
พริกค่ะพริกพริกปลอดสารเคมีค่ะ
นี่ ใส่ถุงปุ๋ยมาวันนี้ต้องมาวางขาย ข้างข้างข้างทางกันเลยนะ
งั้นให้บอกให้เก็บมาผิดกว่า
ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ
ไหน
เออ
เออน้ำมันสดๆนะ
เสื้อไหมคะ สนใจเสื้อร้านน้องไหมคะ ซื้อเสื้อร้านน้องแล้วใส่แบบพี่ไอซ์ใส่เลยนะคะ ก็ได้นะคะพี่ก็รับอันรับสื่อเข้ามาจ้ะ
เฮ้ย
นึกว่าปลูกเอง
เว้าแล้วว่าอยู่สวนเจ้าของเห็นบ่ล่ะมันบ่แม่นแล้วว่าแน่
บัวอยู่สวนอยู่สวนอยู่แตะวาสวนกระเจ้าอะนะจ้ะ
เก้าบาทจ้า
อันนี้น่าจะแก่แล้วเนาะ
กันพระเจ้าปลอดสารพิษ
แก่นิดนึง
หรอกข้างในมัน
แก่นิดนึงเนาะ นี่หน่อไม้นี่เอาไปแกงได้ บนเขานี่มีหน่อไม้ด้วยเหรอ
มีค่ะนี่แหละค่ะหน่อไม้ภูเหล็กไฟอะค่ะ
อ๋อเขา หน่อไม้ภูเหล็กไฟนะ
หวานค่ะเนี่ยหน่อนางดินค่ะ
หวาน หวานกลมกล่อม
หวานหอม
<laughs> แม่ ขนาดนั้นเลยเหรอ หวานหอมเลยเหรอโอ้แม่ค้านี่จริงๆเลย
ใช่ค่ะ ถ้าหน่อไม้แบบเราปลูกเองนะมันจะมีกลิ่นแบบของขมอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่นี่มัน
หวานหอม โอ้นี่นี่
ใช่ค่ะนี่ค่ะหน่อนางดินค่ะตัวนี้
หน่อนางดิน
เนี่ยค่ะ อย่างนี้จะอร่อยนะคะ
แบบนี้อร่อย
หน่อไม้
อ๋อ นี่นี่รอยมือแกดำๆแสดงว่าแกเพิ่งไปขุดมาเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ข้างล่าง
นี่อยู่ข้างล่างนี่นี่นี่อืม นี่ ดู หน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่า นี่ หน่อไม้ป่าอ่อนๆ
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อย
ในพริบตา โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย
เนี่ยค่ะทางมา
อันนี้ก็ นี่ก็หน่อไม้ อืม หน่อไม้ทั้งนั้นเลย นี่
หน่อไม้ทั้งนั้นเลยทั้งกล้วยทั้ง
มีหัวปลี ลิ้นฟ้า นี่ลิ้นฟ้าอ่อนๆเลย โอ้โห ไปเก็บมาขายกันนะฮะ นี่ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย ลิ้นฟ้ากล้วย
ฮ้อนเป็นแต่ เป็นแต่ฝนตกแห้งคือมันนั้นเนาะ
นี่นะเผื่อว่าจะตรงที่เนี่ยร้านนี้ก็ขายอะไรเอ่ยเสื้อผ้า โอ้ เสื้อผ้านะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ <coughs> อันนี้อะไร หน่อไม้
หน่อไม้ค่ะ
อันนี้เอามาขายหรือจะเอามา
เอามาขายค่ะ
เอามาขายนะนึกว่าจะเอากลับบ้าน เพิ่งมาถึงเหรอ
ค่ะ
โอ้ที่ต้มมาให้ด้วยนี่
ต้มด้วยค่ะ
นี่ต้มแล้ว โอ้ต้มให้เรียบร้อยนะไม่ต้องไปนั่งต้มอยู่ ไม่ต้องเปลืองแก๊สเปลืองถ่านนะ
ไปแล้วกินได้เลยค่ะ
กินได้เลยเนาะยกไหวไหมโอ้มาเป็นกระสอบกระสอบนี่ชาวบ้านนะ นี่เอามากันเป็นกระสอบเลยแบบนี้ โอ้โหเก่งจังเลยยกไหว กลายเป็นตลาดไปในพริบตานะฮะสำหรับบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะฮะ นี่ทะเบียนชลบุรีนะ รถตู้มาแต่ไกลเลยนะฮะ นี่ชลบุรีนะฮะ นี่คนมาซื้อหน่อมงหน่อไม้กัน ตลาดนัดหน่อไม้ ตลาดนัดหน่อไม้ หวานหอมกรอบอร่อยเขาว่างั้นนะ <laughs> ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะ
หน่อไม้ก็สดสด
มันอร่อยจริงๆ
ไปแกงดูจะได้ติดใจค่ะ
เอ้ยถ้าผมมีครัวแถวนี้ผมซื้อแล้ว มาไกลมาไกล
แบบต้มก็มีนะคะ
แบบต้มก็มีแบบแบบปอกแบบสดก็มี นี่
นี่ใครอยากก็ซื้อนะครับนะหาไม่ได้หาง่ายๆนะครับ
ต้มเป็นยังไง
ผมเดินแถวพัทยาแถวนั้นนะโอ้โหถูกเป็นร้อยเลยครับนี่
หมานหมานหมาน
ไม้จ้ะคุณป้าคุณลุง
ฝนทำท่าจะตกนะฮะทางเขานู้นฝนตกแล้วนะภูเขาด้านนู้นนะฮะ
เยี่ยเลยบ่
เริ่มจะลงเม็ดแล้ว
ป่ายังบอกไปต่อย
นี่
งั้นกันลองโทรไปทางบ้านมันไปซื้อมัมมกแก้วก็ได้วันจันทร์นี้ก็
มัมหมกหมกมัมมัมหมกหมกมัม
เป็นร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ยขายดีนะเนี่ย
ก็จะสั่ง
ของผมสุกยังไม่รู้เนี่ย แอบแกใส่ไปยังไม่รู้
อันนี้ลูกชิ้นห้าบาท
ไม่ใช่ไอ้ที่
โอ้ยังยังพี่
มัมผมยังไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้ว
จ้ามันต้อง
ใจเย็นนะใจเย็นไปกินของอร่อย ของอร่อยต้อง
จ้าถ้าอยากกินอีกก็โทรไปทั้งบ้านหนูจะขายสามขายทุกวันจันทร์
อ่า มาดูครับมาดูต่อนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะ นี่กิ๊บปมกิ๊บปมลังแตนลังต่อ
เอาเลยค่ะ
ลังแตนลังต่อ
อยากกินขนาดเลยมันพ่อหาทิพหกทิพอยู่บ่ล่ะ
แม่นห่อนับเบิ้งจ้ะหอดอยู่
บ่นับบ่นับแล้ว จานละร้อยท่านว่า
จานละร้อย
เอาสองจานเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาสองจานตัวจากลองเบิ่งจานละร้อยมัน้หายาก
โอ
มันหายาก
หายาก มันอยู่ในรู มันอยู่ในรู
โอ้โหบากหลายหนึ่ง
พุ่น
เบิ่งแน่น่ะ
ว่าหลาย เพื่อจำโจให้นั่นล่ะ
อุ้ยดูตัวอะไรอยู่ข้างในนี่เต็มเลย
ไอ้ตัวต่อต่อค่ะ
โอ้
ต่อ
ตัวต่อนะ
ค่ะ
ดูดิมัน โอ้ยมันมีชีวิตนั่นน่ะ
อ่าขอบคุณค่ะหมาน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 
โอ้ยโอ้ยนั่นแม่มัน
มาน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 อยู่ดอก
ดูดิ
ตัวต่อ
จำโลดบ่จับบ่
อ๋อ ไม่จับหรอก
ของกินเนาะตำรวจจักกับตำรวจก็ไม่ได้กินเลยเนาะ
เออใช่ จับทำไมไม่ใช่ยาเสพติด
แต่ตำรวจก็กินกินไม่โทษบัว
นี่ครับ เป็นของป่านะ เป็นของที่ว่าเขาเอามาแบบ มาขายกันนะฮะ กินได้นะนี่
เป็นตา เป็นตาเมื่อยนำเราเนาะรับแขกแต่ละมื้อ
จิปมจิปมโอ้จิปมออกแล้ว
แม่น
เอามันออกจากจากถ้วย
ผม
นี่จิปมนะ
ผมก็เบิ่ง
น่ากินนะ
เบิ่งแต่ข่าวเห็นเลารับแขกแต่ละมื้อแล้วก็
จิปมจิปม อันนี้ก็ขายถั่ว
อันอันนี้ค่อยละมือ
นี่ใครชอบกินแกงหน่อไม้มาทางนี้
นี่
ใครชอบกินแกงหน่อไม้ต้องมาทางนี้ นี่ชะอม ยอดอ่อนๆชะอมยอดอ่อน
จะอมจะอม หมัดเจ็ดสิบห้าบาทสองหมัดสามสิบจ้า
ๆโอ้สองมัดสามสิบบาท
จ้า
ดูดิ ไม่แพงด้วยเนาะ
ไม่แพงชื่อทยายแดงมัดใหญ่ขนาดนี่
มัดใหญ่มาก ไหนไหนปลานี่หูยสวยสวยสวย
นี่ สวยมากจะสวยมาก
อ๋อนี่เอาเย็บมาไหนไหนคุณยายจากบ้านเหรอ
จ้า จากบ้าน
บ้านคุณยายเอง
ยายปลูกเอง
ยายปลูกเองด้วย
จ้า
ไม่ใส่ไม่ใส่สารพิษ
เออ
ปลอดสารพิษ
มาได้สารพิษ
ปลอดสารพิษ
ปลูกเอง
นี่ปลูกเองเนาะโอ้ยนี่
ผลหนุนซอยยายแด
เอาไปแกง เอาไปแกงใส่หน่อไม้ได้ เนาะ
ได้
แกงใส่หน่อไม้นะ
แสบแสบอร่อยหน่อไม้หน่อไม้จ้า
ส้มตำก็มาค่อยงามนะแล้วหวานนะแล้ว
หน่อไม้สามสิบห้าบาท
ไม้ยายอันนั้น
จ้า
ที่นี่สสงสัยเขาแถวนี้มันเยอะหน่อไม้เยอะนะ
โกงอะ
ร้อยสามถุงร้อยถุงใหญ่ๆ
สามถุงร้อยนะ
สามถุงร้อย
มีกล้วยแล้วก็มีกล้วยนะ <coughs> มีกล้วยกระยาศาสตร์
เจ็ดอ่าถ้าบ้านเลขที่จริงเก้าสิบเจ็ดหลังคาบ้านค่ะ แต่อยู่จริงน่าจะประมาณห้าสิบหลังคา
บางกกล่องเนี่ยนะเจ็ดสิบกว่าหลังคาเองเหรอ
ใช่ แต่ประชากรจะมีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบรวมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้แก่
โอ้
ไหนไหนอันภูที่มันเกิด
ทะเบียนบ้านเก้าสิบเจ็ด
ลังเนี่ยค่ะ ลูกเนี้ยนี่ภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟที่น้องชมพู่ไปเดินไปนู่นอ๋อ
ใช่ค่ะที่น้องที่น้องขึ้นขึ้นเอ่อ
ครับครับครับนี่ฮะคนก็ยังมาไม่ ไม่ขาดสายนะ โอ้โห ไก่ทอดก็น่ากินดูดิ กินกับส้มตำป้าป้าป้าจำลองได้นะนี่ ไก่ทอด
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงเอาลง
มีชาเขียวมีอะไรขายด้วยนะฮะ นี่ให้ชมบรรยากาศนะ
ผมก็เบิ่ง
เชื่อในกกอก
เออผมก็เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่
ของค่อยค่อยป้าไว้ไม่ได้มาว่าเลยนี่ อันจานจานละร้อยเอาหมดไม่แถมนี่เลยค่ะ พระเอกพ่ออยู่สิคะ
พระเอกต้องอยู่ที่บ้านนางเอกก็สวัสดีค่ะ นางรองก็อยู่เนี่ย
ไหนนางเอกเนี่ยเหรอ
นางเอกอยู่ข้างในนี่นางรองค่ะ
อ๋อนี่นางรองนี่นางเอก
รีบจัดป้าก็ไม่หนีไปไหนหรอก
แต้มคนถือเอาแต้มคนถือเอาอุ้มเอา
แต่ว่า
ไม่ใช่ยัง เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่ได้ปลาร้าบองมาจากไหน โอ้ย
น้องพลเอามาให้เมื่อกี้
นี่น่ากินเนี่ยผมจ้องอยู่เนี่ยปลาร้าบองเนี่ย
เอาเลยเอาเลยข้าวเหนียว
ไม่ไม่เอาเลยพี่เอาเลยเนี่ยครับน่ากินมากปลาร้าบอง
เนี่ย
สูตรบ้านๆ
อืม แม่แม่น้องพลทำ
อ๋อแม่น้องคนทำครับ นี่มีน้ำกินด้วย น้องพลเอาน้ำมาให้ดื่มนะฮะ นี่น้ำดื่มฟรีบริการตัวเอง
นั่งคอยก่อนนะ นั่งคอยก่อนนะ เดี๋ยวค่อยให้อีกนะ เดี๋ยวจะเอาก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ติดอันนี้ก่อนครับ
ติดน้ำก่อน
น้ำดื่มบริการฟรี
นั่งคอยก่อนนะ เออนั่งคอยก่อน
ดังฟังมาสิ
ใจเย็นๆเนาะ
นะครับ บริการฟรีนะ
น้ำดื่มบริการฟรีใช่ไหมคะ
นี่ก็จะมีเหมือนของกำลังกายมาให้นะ ตรงนี้นะครับ เหมือนกับพวงมาลัยรถอะไรสักอย่างนะแต่ยังรอการติดตั้งนะ ตรงนี้นะครับ ส้มตำร้อนๆจ้า ส้มตำร้อนๆ <laughs> ส้มตำร้อนๆจ้าตำแหลก
อะไรอะ น้ำตาล โอ้โหนี่ก็ชูรส
น้ำตาล ไม่นึกนึกว่าน้ำตาล ถ้าเป็นชูรสใส่เยอะๆ
ไม่เอา
นี่นอนเนาะ
ใส่ใส่ใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่กินปลาร้า
คนได้กินเป็นไหม
อะไรอะ
กระถินอร่อยกระถิน
กินได้แต่แต่แต่ไม่ใส่ปลาร้าอย่างเดียว
มะระไม่ใส่จะจะแซ่บเหรอครับอ๋อมันแซ่บเด้อ
กินไม่เป็น ไม่เป็นเอามาจากชลบุรีนะ
เขาไม่ใช่ปลาร้า
ดูข่าวทุกวันต้องมาได้
อ๋อ ดูข่าวทุกวัน นี่ถ้าไม่ใส่ปลาร้านี่เรามันผิดสูตรเราไหมผิดผิดสูตรไหม
ก็แล้วแต่
แถวแถวแถวบ้านเขาจะใส่อะไรอะถั่ว
กะปิ
ถั่วถั่วถั่ว
ใส่ถั่ว
เขาใส่ถั่ว
ตอนนี้นะคะไม่เน้นร้านยายรองอ่ะ
ก็ต้องเพิ่มน้ำปลา
ไม่เน้นตำไทยเพราะว่าคนอีสาน
คนอีสานไงใช่ไหม
เออคนอีสานใช่ครับทีนี้พอไม่ใส่ปลาร้าแกเลยงงเลยทีนี้
ใจงงว่าไม่รู้จะใส่อะไรมันไม่มี
กูจะใส่อะไรเพิ่มดีวะเนี่ย
มันไม่มีอะไรให้ใส่อะ
เพราะมันมีสองอย่างน้ำปลาแค่นี้
ใช่ใช่
น้ำปลาใส่น้ำปลาแทน
เนี่ยปลาลองตำส้มตำนะครับ
ซื้อมะพร้าวกระแก้พิษ
ปลาลอง อร่อยอร่อย
ตำส้มร้านป้าอะไรนี่
ปลาลอง
ถอนจ้าไอ้บ้านลองจ้า
คุณป้าจำลอง
ป้าจำลองสีเมือง
ป้าจำลองป้าถอน
โอ้ยสีเมืองบ่ได้ได้
บ่ได้บ่
สีเมืองพระริตาสีเมืองสิมาจับกอง
ใส่มะพร้าวก็ยี่สิบครึ่งโลก็หกสิบบาท
คนดังนะตำส้มตำก็ดังนะ
อ๋อ นี่เขาดังด้วยเหรอครับ ผมไม่รู้จัก
ดังโอ้ยดังไม่รู้จักเนาะเขาดังจะตาย
นี่ อ๋อ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
โอ้ยก็ผมไม่ค่อยดูดูข่าวกับเขาเนาะ
อ๋อนี่ดูข่าวตลอด
เออดูข่าวตลอดเนาะ ใครที่ดูข่าวจะรู้จักแกนะ
ชิมมึงดูได้ได้เหมือนกัน
ไหนชิมก่อนไม่ผ่านเรือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินได้หมดฝีมือ
ตำส้มปลาตำป้าจำลองนี่อร่อยนะครับเนาะ
ป้าจำลองบ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
อร่อยที่สุดในโลก
ป้าจำลองบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ซอยแม่ชมพู่
ป้าถอนป้าจำลอง
อ๋อ
ช่วยจำเราค่ะ
ป้าถอน
ในบ้านบ้านอยู่ไหนป้า
ช่วยจับ บ้านอยู่ผู้ไกล
อยู่กกอก
เห็นแต่เลยโทรศัพท์
ไกลเหรอ
สู้ๆ
บ้านอยู่กกอก
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
อ่ามาดูส้มตำ
เออเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
ธรรมดา อ่าโห
ออกมาหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาสวย
แน่ใจนะ กินได้นะ
หน้าตาสวยเหมือนคนตำ
นี่หน้าตาสวยของคนทำ
กินได้กินได้
อ่า
เป็นมันไม่มีไม่มีทั้งปูไม่มีทั้งปลาร้ามันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ <laughs> ส้มตำ
เขาไม่เคยตำไทยเนาะ
ส้มตำอะไรไม่ทราบตำไทยก็ไม่ใช่นะ
ส้มต
ป้ากำลังตำส้มตำอยู่กำลังตำส้มตำอยู่
ำยี่สิบค่ะ
กล้องเพียวครับ
ออกเอาก็ได้
ไม่โดนแว่นตาลุงลุง
โอ้เห็นไหมโดนของลุงแล้ว
คนมาเยอะเลยครับ
เพื่อนไม่ได้เพื่อนเลี้ยงอยู่เอาตามเบอร์ก็หลอกเอาเลยกินเออ
คนว่างหรอบอ
หน่อไม้เลี้ยงน้องไอ้เจ้าคุณจะบ้ากับเรา
ชาวบ้าน
ซาบาท
ชาวบ้านบ่ทอน
สามสิบ สามสิบ
ทอน
แต่เยอะ
บ่เผ็ดดอก
มามามีสักบาท
ยี่สิบ
แน่
อ๋อยี่สิบโอ้ถูกนะ
ยี่สิบบาทจะไปให้สามสิบบ่
เออ ถูกถูก ไม่แพงหรอก
ก็ถูกสิคะร้านยายจำลอง
ป้า ถุงเบลเลอร์แล้วนู่นน่ะ โอ้ยี่สิบบาทเอง
บาททุกอย่างจ้า
เออ
ยี่สิบบาททุกอย่างตัวคนนี่ก็ขึ้นอยู่ห้าสิบบาท
น่าน่าไปแกง ตัวคนนี่ห้าสิบ
อันนี้เส้นมีเนี่ยอ่ะ
คนยี่สิบบาทเหรอ
เดี๋ยวสั่งเอาไปเยอะ
เดี๋ยวก็จกหายอีกเด้อ
เออ ได้จกหายด้วย
สวัสดีค่ะ ป้านี่เดินทางมาจากชลบุรีเลยนะเนี่ยมากินส้มตำโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ชลบุรีมาจากชลบุรี
มาเป็นเดือน ฟังค่ะมาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย
ออกมาจากชลบุรี
ดูข่าวทุกวัน
ครับ
ทุกวันเลยเราติดตามทุกวันเลย
ฟันทุกวันแล้วก็ก็ก็ขายทุกวัน
อ่าใส่ปลาร้าใส่ปลาร้านี่ตัวอย่างนี้ของแท้ นี่ น้ำตาล ผงนัว ใส่เข้าไปปั๊บ นี่
ขอบคุณค่ะ
ปั๊บ นี่
ไม่คุ้มก็ยี่สิบคุ้มก็ยี่สิบ
โอ้ชิมด้วยเหรอ ชิมวันหนึ่งหลายครกนะเนี่ย
ข้าวเมาข้าวเมามาแล้วตำอะไรนี่
พี่ของผมได้ยัง เจ๊อย่าลืมของผมนะ
ตำป่าเหรอ
ทำมะละกอ
นึกว่าตำตำซั่ว
ตำมะหุงตำมะหุง
ตำซั่วตำมั่วตำแตง ใส่มะพร้าวก็ยี่สิบไม่ใส่มะพร้าวก็สาวบาท
ก็บรรยากาศเป็นกันเองนะครับ ผู้คนเนาะก็ ต่างคนก็ต่างเต็มใจมานะ มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจกันนะครับ
ไม่ครับมันอร่อยนะ
อร่อยจริงๆเมื่อกี้ผมกินกินหมดจานเลยนะ โอ้โหไม่ไม่เหลือสักเส้นเลยผมกินเมื่อกี้แค่ตำอร่อยจริงๆ
มันพอดี
มันพอดีใช่ไหม
อ่า
อ่า
เอาพอดี
พอดีพอดี
นี่ไง
นี่ไงยี่สิบบาทยี่สิบบาทอาจารย์มาคืนด้วยจ้า
อาจารย์เราบอกป้าชิม
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ป้าเอาเอาไปหมดนั่นแหละ
จ่ายแล้วรอ
ให้ให้ป้าร้อยหนึ่ง
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาให้ยายละจานละร้อย
หนึ่งร้อยบาทจานละร้อยเออ ดีดีขอบคุณครับ ให้รวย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 
ข้าวแข็งแรงเลยค่ะเด้อ
อ่า
ส้มตำ จานละหนึ่งร้อยบาทแล้วนะ
ยี่สิบบาทจากยี่สิบบาทจานละร้อย
อ่ายี่สิบบาท แต่ใครจะให้ร้อยก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรขอบคุณเขาค่ะ
ขอบคุณเขาเนาะ
ยายก็ดีใจที่เขาให้นะคะ ให้เขาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เออ ร่ำรวยร่ำรวย ยายก็เก็บไว้ใช้ <laughs> เก็บไว้ซื้อหวยงวดนี้ อ่าครับ บางคนเขาก็ให้เกินนะเขาก็แบบเห็นว่ามาถูกไปหน่อยแล้วก็ให้มาร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่นะฮะแต่ละคนนะครับ นี่ ส้มตำตำแหลกยี่สิบโอ้บรรยากาศนะฮะที่นี่มาก็มีของกินนะไม่ต้องกลัวนะ มีของขายของกินมีน้องมีน้ำนะฮะนี่ครับ ซื้อส้มตรงส้มตำมานั่งกินกันแบบนี้บรรยากาศสบายๆกันเองนะ บ้านลุงพลนะฮะ ก็มีคนนับพันนะในแต่ละวันมาเยี่ยมเยียนลุงพลกับป้าป้าป้าแต๋นนะครับ ของผมใกล้สุกยังจ้าอ่ารอก่อนรอก่อน นี่เหนื่อยไหมครับ แกะไม่กระถินเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเนาะอันอันนี้เขาได้เป็นค่าแรงหรือยังไงเนี่ยช่วยเฉยๆ
มาช่วยเฉย
เอาช่วยเฉยๆเนาะนี่มานั่งแกะไม่กระถิน
ๆไม่มีค่าแรง
ให้เขามั่งสิให้แกมั่งเหอะ
ให้ที่ไหนยายก็ยังไม่พอ เดี๋ยวถูกหวยจะให้เขา
อ๋อยายก็ยังไม่พอพอใช้อยู่เนาะถูกหวยงวดนี้เนาะ
เขาเป็นคนใจบุญมาช่วยยาย
ฮ่าฮ่าคนใจบุญมาช่วย
เป็นยัง
ลุงพลบอกว่าถ้าได้จริงๆก็มาจอดหน้าบ้านให้โชว์ให้ FC เห็นแล้วนะครับ เป็นการแก้ข่าวของลุงพลนะครับ FC ก็รู้กันแล้วนะครับ
โอ้ มีคนเอามะมะนาวมาฝากนะ นี่มะนาว แล้วก็อะไรเอ่ย แตงไทยนะ
ตอนนี้ก็ ไม่มีทิ้งอะไรให้เรา
อันนี้เขามาอันนี้เขามาให้เหรอครับ
จ้า
อ๋อ ของฝากของฝากมะนาวทำไมลูกใหญ่ยังพันธุ์อะไรเนี่ย เจ้าของสวนมาเอง จังหวัดอะไรครับ ของจังหวัดอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ปลูกที่หนองเรือเหรอ โอ้โห ลูกใหญ่ขนาดนี้ปลูกที่ริมภูเขาแน่เลยเนี่ย โอ้โห หนองเรือนะ FC ป้าแต๋นนะ หนองเรือเอา เอามะนาวมาฝากนะ นี่ อันนี้ อันนี้ก็ปลูกเองเหรอครับ อ๋อเหรอ นี่มะนาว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 หนองเรือมะนาวลูกใหญ่มาก <coughs> เอาแจกฟรีผมเอาก่อนเลย <laughs> เอาโอเคได้แล้วครับ
แล้วหนูเห็นไปช่วยบ้าน
มาก็ส่งต่อนะครับ ให้กับ FC ที่มาเยี่ยม
ลุงพลก็จะแจกต่อนะ เห็นบอก ก็ของฝากเยอะมากครับสำหรับในแต่ละวันนะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ สวัสดีครับ